หนักมากต่อชีวิตคนเลยค่ะ คือการรับมือเมื่อคนในครอบครัวโดยเฉพาะคุณแม่ ถูกกล่าวหาว่าเป็นผีปอบ ซึ่งเป็นความเชื่อที่แบบว่าฝังรากลึกมานานทั้งในสังคมไทยแล้วก็ลาวด้วยค่ะ ข้อมูลที่เรามีวันนี้ก็มาจากหลายทางเลยค่ะ ทั้งบันทึกเรื่องความเชื่อ ผลกระทบทางจิตใจ แล้วก็มีรายงานทางการแพทย์ รวมถึงแนวทางแก้ไขจากชุมชนด้วย
ทั้งเรื่องความขัดแย้งที่อาจจะซ่อนอยู่ในชุมชน กลไกการหาแพะรับบาป แล้วก็มักจะมีมิติเรื่องเพศสภาพเข้ามาเกี่ยวด้วย ชัดเจนเลยคือ ผู้หญิงมักจะตกเป็นเป้าหมายหลักครับ
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ
ที่เชื่อว่าสามารถโยนความผิดหรือสิงคนอื่นแทนตัวเองได้ อันนี้ก็อาจจะกลายเป็นเครื่องมือในความขัดแย้งในชุมชนได้เหมือนกันครับ
ฟังดูแล้วผลกระทบมันหนักหนาจริงๆนะคะ คนที่ถูกกล่าวหานี่คือชีวิตเปลี่ยนเลย ทั้งถูกกีดกัน ถูกขับไล่ออกจากชุมชน แล้วสภาพจิตใจคงแย่มากๆเลยนะคะ เครียด ซึมเศร้าเออีอย่างที่ว่าสูญเสียตัวตนความสัมพันธ์ไปหมดเลย
ถูกต้องเลยครับ นี่คือกลไกแพะรับบาปหรือ scapegoating ที่ชัดเจนมากๆ คือพอในชุมชนมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ที่อธิบายไม่ได้ เช่น มีคนเจ็บป่วยแปลกๆ หรือมีความขัดแย้งภายในกัน การกล่าวหาใครสักคนว่าเป็นปอบ มันก็เหมือนกับการโยนความผิดทั้งหมดให้คนคนนั้นรับไปเลย ซึ่งก็น่าสังเกตอย่างที่คุยกันตอนต้นครับว่า ผู้หญิงมักจะเป็นเป้าหมายหลัก อาจจะสะท้อนเรื่องโครงสร้างอำนาจในบางสังคม หรือความเชื่อเดิมๆบางอย่างด้วยครับ
อืม จริงด้วยค่ะ แล้วถ้ามองในมุมอื่นบ้างล่ะคะ อาการที่ชาวบ้านอาจจะตีความว่าผีเข้า อย่างเช่นที่ว่าอยู่ๆพฤติกรรมเปลี่ยนไป มีอาการหลอนหรือคิดอะไรแปลกๆไปเนี่ยค่ะ มันพอจะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์หรือทางการแพทย์บ้างไหมคะ
มีครับ อันนี้สำคัญมากเลย จริง ๆ แล้วอาการหลายอย่างที่ถูกตีความแบบนั้นเนี่ย อาจจะมีคำอธิบายทางการแพทย์ หรือทางจิตวิทยาอยู่เบื้องหลังได้เลยครับ ตัวอย่างที่พบบ่อยๆ ก็เช่น อาจจะเป็นอาการของโรคทางจิตเวช อย่างเช่นโรคจิตเภทหรือชิโซโฟเนียนะครับ หรือบางทีก็เป็นภาวะทางกายที่ส่งผลต่อสมอง อย่างเช่น โรคสมองอักเสบจากภูมิคุ้มกัน หรือที่เรียกว่า anti-NMDAR encephalitis อันนี้คือภูมิคุ้มกันตัวเองไปทำลายสมองทำให้เกิดอาการทางจิตประสาท พฤติกรรมเปลี่ยน เห็นภาพหลอนได้ ซึ่งอาการมันจะคล้ายกับที่เชื่อว่าเป็นอาการผีเข้ามากๆเลยครับ
อ๋อเหรอคะ มีโรคแบบนี้ด้วย
ครับ หรือบางครั้งอาการเหล่านั้นก็อาจจะเกิดจากความเครียดสะสมที่มันรุนแรงมากๆ ภาวะซึมเศร้าหรือ PTSD ก็เป็นไปได้หมดเลยครับ
โห ฟังดูแล้วมีคำอธิบายทางการแพทย์ที่ชัดเจนเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการพาผู้ที่มีอาการไปพบแพทย์เพื่อประเมินอย่างละเอียดเนี่ยสำคัญมากๆเลยครับ เพื่อจะได้แยกแยะว่านี่ถือภาวะเจ็บป่วยจริง ๆ ที่ต้องการการรักษา หรือเป็นเรื่องของความเชื่อ
เข้าใจเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามีครอบครัวไหนกำลังเผชิญสถานการณ์แบบนี้อยู่เลย คือถูกกล่าวหาเนี่ยค่ะ ควรจะเริ่มรับมือกับแรงกดดันเฉพาะหน้ายังไงดีคะ
อันดับแรกเลยนะครับสำคัญที่สุดคือเรื่องความปลอดภัย ทั้งทางร่างกายและจิตใจของทุกคนในครอบครัวก่อนเลย ต้องพยายามสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยภายในบ้าน พูดคุยกันอย่างเปิดอก ให้กำลังใจกันและกันเยอะๆ ครับ แล้วก็อาจจะต้องพยายามจำกัดการแพร่กระจายของเรื่องราวหรือข่าวลือ ให้อยู่ในวงแคบที่สุดเท่าที่จะทำได้ อาจจะปรึกษาเฉพาะคนที่ไว้ใจจริง ๆ เพื่อลดแรงกระแทกจากภายนอกครับ
ค่ะ เรื่องกำลังใจในครอบครัวนี้สำคัญมากๆ เลยเหรอ แล้วพอตั้งหลักได้แล้ว การหาทางออกในระยะยาวนี่มีแนวทางช่วยเหลือจากไหนได้บ้างคะ
ก็จะมีหลายระดับครับ ถ้ามองในระดับชุมชนเองเนี่ย บทบาทของคนกลางหรือผู้นำในชุมชน อย่างเช่น ผู้ใหญ่บ้าน พระสงฆ์ หรือแม้แต่เจ้าหน้าที่สาธารณสุข อสม. ก็มีส่วนสำคัญมาก ในการเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย ให้ข้อมูลที่มันถูกต้อง เพื่อลดอคติหรือความเข้าใจผิดได้ครับ อย่างที่เคยมีกรณีศึกษาที่จังหวัดขอนแก่น ก็มีการทำงานร่วมกันระหว่างทีมสุขภาพจิตกับผู้นำชุมชน จนสามารถคลี่คลายสถานการณ์ได้สำเร็จมาแล้วนะครับ
อ๋อ ดีจังเลยค่ะ แสดงว่าชุมชนเองก็มีบทบาทสำคัญมากๆ
ใช่ครับ แล้วก็แน่นอนการเข้าถึงความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญก็สำคัญมาก ด้านสุขภาพจิตในบ้านเราก็มีสายด่วนสุขภาพจิต 1323 มีโรงพยาบาลจิตเวชหรือศูนย์ให้คำปรึกษาต่างๆ ส่วนในสปป.ลาวก็ทราบว่ากำลังมีการพัฒนาบริการด้านนี้อยู่เช่นกันครับ แม้ว่าอาจจะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น
แล้วนอกเหนือจากเรื่องสุขภาพจิตมีมิติอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีครับ อีกมิติที่มองข้ามไม่ได้เลยคือด้านกฎหมายนะครับ การไปกล่าวหาคนอื่นว่าเป็นผีปอบทำให้เขาเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะเข้าข่ายความผิดฐานหมิ่นประมาทได้เลยนะครับ ทั้งในกฎหมายไทยและกฎหมายลาว ซึ่งก็มีบทลงโทษตามกฎหมายอยู่
อ้าวเหรอคะ คือฟ้องร้องได้เลย
เป็นไปได้ครับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบหรือครอบครัวเนี่ยสามารถขอความช่วยเหลือทางกฎหมายได้ ในไทยก็อาจจะติดต่อไปที่สภาทนายความ หรือศูนย์ช่วยเหลือทางกฎหมายต่างๆ ส่วนในลาวก็จะมีกลไกการไกล่เกลี่ย ระดับหมู่บ้าน หรือหน่วยงานยุติธรรมในพื้นที่ ที่พอจะให้คำปรึกษาหรือช่วยเหลือได้ครับ
สรุปแล้วการเจาะลึกเรื่องการรับมือกับการถูกกล่าวหาว่าเป็นผีปอบในวันนี้เนี่ย ชี้ให้เราเห็นเลยนะคะว่า นี่เป็นปัญหาที่ซับซ้อนมากๆ เลย ต้องอาศัยทั้งความเข้าใจในมิติทางวัฒนธรรม การดูแลสุขภาพกายใจอย่างจริงจัง การเปิดรับข้อมูลความรู้ทางเลือกจากวิทยาศาสตร์ด้วย แล้วก็ต้องเข้าถึงกลไกช่วยเหลือต่างๆ ทั้งจากชุมชน ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ทางกฎหมายเข้ามาช่วยกัน
ใช่เลยครับ มันเป็นเรื่องที่ต้องมองรอบด้านจริง ๆ และเรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจให้เราได้คิดต่อเหมือนกันนะครับ ว่าเอ๊ะ ในโลกที่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และหลักสิทธิมนุษยชน มันพัฒนาไปข้างหน้าขนาดนี้แล้วเนี่ย ความเชื่อดั้งเดิมแบบนี้ จะสามารถปรับตัวหรืออยู่ร่วมกับโลกสมัยใหม่ได้ยังไง และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ สังคมของเราจะเรียนรู้วิธีจัดการกับความขัดแย้ง หรือความกลัวต่างๆ โดยที่ไม่ต้องสร้างแพะรับบาปขึ้นมาซ้ำๆได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดต่อมากๆ ครับ